สับไหม
พี่เอก
มีกระดาษ
โอ้ยจะ
ผู้จัดการ
อ่ะพี่เอกขายมาเลยค่ะ
เธอซับแล้วเธอเอาขนตาฉันไปด้วย
ผมไม่หลุดหรอกมันไหล
โอเคพร้อมมา
ถ้าปกติจะมีแฟนคลับขอทิชชู่นะ
พี่เอกขยับขยับ
เออมองนมพี่เอกเหมือนนมพี่แจ็คเลยพี่เอกมาหาตีไปไหน
ใช่
เป็นรอยเลยดูดิ
มาก
เออ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
แม่
แต่งงานแล้วนะพี่เอก
แต่งงานแล้วอย่าไม่มีอารมณ์กับฉัน โอ้ยตายแล้วแม่เห็นไหมเนี่ย อ่ะ
เริ่ม พี่เอกเรื่องไอจีที่พี่เอกโพสต์นิดนึง
นี่ไง
มันไปโยงใหญ่
ยงใหญ่เจ้านายฉันด้วยนะ คือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ตาม IG พี่เอกกี้เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าพี่มักจะลงอะไรที่มันเป็นแง่คิดอยู่แล้ว ปกติพี่ยังไม่เล่น Twitter พี่ไม่รู้หรอกแฮชแท็กอะไรมาแรงอะไรมาค่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นน่ะเราก็โพสต์ของเราปกติ แล้วเราก็โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงไปโยงใยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ซีเรียสไหมพี่ที่แบบคนจับไปโยงทั้งที่มันเป็นเรื่อง
ก็
ราวในอดีตที่เราก็จบสวยอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็คืออย่างที่ทุกคนทราบคือพี่เอกกี้กับพี่ฉอดเนี่ยหรือว่าทางบริษัทเนี่ยลาออกมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันก็คือปกติเราไม่มีเวลาแค่นั้นเองก็ประมาณ2 ปีเลยนะแต่ทำไมทุกคนถึงโยงใยแล้วก็คิดว่าเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากจะฝากบอก
หรือว่ามันโพสต์ถูกวันพอดีครับผม
นี่ไง
ตรงวันพอดีเลย
มันถูกหวยเนาะ ไม่หรอกคือมันคงเป็นประเด็นที่แบบทุกคนพูดถึงอยู่พอดีเลยฮะพอดีมีใครโพสอะไรเขาก็โยงใยไปได้ไงฮะ
พอมีคนโยงกันต้องคุยกับฝั่งนู้นไหมคะพี่เอก
ไม่ได้คุยเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรกับพี่ฉอดอยู่แล้วครับและเรื่องส่วนตัวก็เป็นเรื่องพี่ฉอดนะ
แต่คนพยายามแบบว่าติดแท็กไปหาตัวนั้นว่าเราไอเนี่ยเนาะ
อ๋อ
ค่อนข้างจะเยอะในคอมเมนต์อ่ะ
แต่ สวัสดีค่ะ
เป็นงานเปิดงาน
คือจะบอกว่าอย่างที่พี่เอกโพสต์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วอะครับแค่ว่าอย่างถ้าเกิดว่าใครตามไอจีของเราก็คงจะรู้ว่าบางทีเราก็ไม่ได้โพสต์แค่กรรมใดใครเกาะเราก็มีเรื่องราวชีวิตของเราบางทีเรายังเล่าประสบการณ์ชีวิตของเราเองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใครมาบอกพี่เอกถึงแบบได้โพสต์ชี้แจงแบบนั้นนะครับ
มีเพื่อนๆส่งมาบอกเฮ้ยทำไมอยู่ดีเรื่องที่เราโพสต์เนี่ยไปโยงถึงแฮชแท็กของเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยรีบลงดีกว่าเพราะว่าไม่อยากให้มันไปไกลกว่านี้ฮะเดี๋ยวหลายๆคนจะมองแล้วมันยิ่งแบบโอ้โหไปไกลอ่ะ
อย่างพี่ไก่เองก็ repost พี่เอก
ใช่นะฮะ
ได้คุยกับพี่ไก่ไหมคะ
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยครับเพราะว่าเราก็รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขายังไงฮะ
แต่คิดว่าไม่มีปัญหากันเนาะ
ไม่มี ยังรับใช้งานพี่เขาได้เสมอ
กังวลใจว่าพี่เขาจะเข้าใจผิด
กับเรื่อง
ก็ไม่มีนิดนึงนะฮะแต่ว่าอย่างที่เราบอกถ้าเราไม่ได้คิดแบบนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรต้องเคลียร์ฮะ
ถ้าเราอยากเคลียร์ไหมพี่จะได้มัน
บอกตรงนี้ได้ไหม
เป็นการเออ
ไม่มีอะไรนะเจ๊
<laughs> เออ
ไม่ใช่งานได้ ไม่มีอะไรก็ยังเป็นห่วงแล้วก็คิดถึงอยู่เสมอครับนายกลับและเป็นนายที่ดีกับเราอยู่แล้วครับเราเกิดมาได้ก็เพราะพี่ฉอดเนี่ยเราจะไปอย่างนี้ได้ยังไงไม่ได้
กับข่าวนี้มันส่งผลกระทบอะไรกับตัวเราบ้างนอกจากที่แบบว่าโดน
มีคนเข้ามาคอม
ก็มี
เกี่ยวอะไร
เมนต์ถล่มเราไหมหรือว่ามี
ไม่มีนะฮะไม่มีเพราะว่าคือคนที่ตาม IG พี่อาจจะไม่ได้เล่น Twitter ก็ได้ฮะไปดูได้เลยพี่เล่น Twitter น้อยมากบางทีพี่ยังไม่ได้แบบสมมติเล่น IG พี่เล่น IG เป็นหลักแล้วก็ Facebook แค่นั้นแต่ Twitter เนี่ย พอมีข่าวอย่างเงี้ยพี่ก็เลยมีการเข้าไปดูพี่ก็โลก Twitter นี่มันก็
ขึ้นไหมขึ้นมาตอนที่เห็นนะพี่
คือตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วอะคืออะไรจะเกิดขึ้นก็ปกติแล้วอะฮะ
<laughs> ตอนนั้นที่แบบอยากจะโพสต์ชี้แจง
ไม่เพราะว่าเราก็โพสต์ของเราเลยปกติเวลาเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็โพสต์ทาง IG ก่อนจะได้มันจะได้จบตรงนั้นก่อนที่จะพบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วมันจบไหมครับตอนนั้น
ยืนยันว่าก่อนโพสต์ไม่รู้เรื่องราว
ไม่รู้ฮะ
แต่หลังโพสต์รู้แล้วใช่ไหมครับ
รู้ คุณ ขอโทษค่ะคุณคะปล่อยฉันลงไปในกระโปรงเลย ทุกอย่างมันก็จบไปแล้วอะเนอะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจพี่ฉอดด้วยครับ
เขายังไม่มีพวกที่แบบว่าค้างคาใจอะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาแล้วเนาะ
ไม่มีครับเพราะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับอยู่แล้วครับ ทำไมดูทุกคน ต้องการอะไรพูดสิ
ไม่
อยาก
จริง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 ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณนะทุกคน
พี่เอกหนูขอรูปหน่อยนะ
เธอหน้าฉันจะน่าเกลียดไหมเธอเป็นอะไร
ไม่สวย
สวย
ให้ดูเลย สะบัดปีกแรง ไอพี่เกด